はい、皆さんこんにちは、めこです。今日はกำแพงเพชรに来ました。วันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัด Kamphaeng Phet โดยที่ทริปนี้เราจะไปด้วยกัน3จังหวัดก็คือ Kamphaeng Phet Phitsanulok แล้วก็สุโขทัย ここは Wat Phra Kaew です Wat Phra Kaew นะคะ เป็นวัดหนึ่งที่สำคัญมากของจังหวัด Kamphaeng Phet โดยที่ในบริเวณเดียวกันเนี่ยจะมีด้วยกัน2วัดที่เป็นวัดสำคัญก็คือ Wat Phra Kaew แล้วก็ Wat Phra That ค่ะ ค่ะสถาปัตยกรรมที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นในช่วงสมัยที่ใกล้เคียงกับสุโขทัยพวกโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นพวกศิลาแลง ที่จะเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนที่คล้ายๆที่แบบคัมโบเดียหรือว่าที่สุโขทัยตามที่เราเคยเห็นกัน ด้านหลังของเราเมื่อกี้คือจะเป็น Wat Phra Kaew แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยคือจะเป็น Wat Phra That อยู่ใน บริเวณเดียวกันแต่ว่าสร้างขึ้นคนละสมัยกัน ก็คือเราดูได้จาก พวกโครงสร้างพวกอิฐอะไรเงี้ยค่ะ ของ Wat Phra Kaew เนี่ยจะเป็นโครงสร้างเป็นสถาปัตยกรรมสมัยของสุโขทัยแต่อันเนี้ยจะเป็นช่วงที่แบบหลังจากนั้นมาแล้ว อาจจะเป็นช่วงแบบอยุธยาหรือว่า หลังจากนั้นน่ะ อันนี้จะเป็นศิลาแลง อันนี้จะเป็นอิฐส้มอ่ะ บิ๊กซังรู้สึกไหมว่าอันนี้เหมือนอยุธยา ตอนที่เราไปอยุธยาแล้วก็มีบริกที่เก่าๆๆๆๆเป็นสไตล์นี้ไม่ใช่สไตล์นี้
อืมอืมอืม อืม ก็อันนี้บริกเล็กเล็กเล็ก
ใช่ใช่
เยอะเยอะเยอะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Wat Phra That นะคะ ตรงนี้คือซุ้มประตูนะคะ เป็นทางเข้าในสมัยก่อน ส่วนด้านหลังก็จะมีเจดีย์บริวารสองฝั่งซ้ายขวา แล้วก็เจดีย์ประธานค่ะ หนึ่งในเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของสถาปัตยกรรมแบบสุโขทัยนะคะ ก็คือจะมีฐานที่ประดับด้วยช้าง เราจะเรียกว่าช้างล้อม จะเห็นว่าในแถบจังหวัดแบบ Kamphaeng Phet Phitsanulok สุโขทัยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อันนี้ใหญ่มาก อืม
แล้วทางด้านนี้ ก็คือศาลหลักเมือง โคโควา Kamphaeng Phet Historical Park ที่นี่นะคะ <laughs> พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ที่นี่นะคะคือภายในอุทยานประวัติศาสตร์ Kamphaeng Phet เป็นครั้งแรกเลยที่เรารู้ว่ามีอุทยานประวัติศาสตร์ที่อื่นนอกจากอยุธยากับสุโขทัย ซึ่งที่นี่เนี่ยเราสามารถขับรถเข้ามาได้ เพราะว่าเนื้อที่ค่อนข้างกว้างมากๆเลย แล้วก็สำหรับใครที่เคยไปที่เมืองโบราณนะ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆแบบนั้นเลย คือมีวัดมีโบราณสถานที่อยู่ในแบบในเวิร์กเดียวกันแล้วเขาทำถนนแบบเชื่อมติดกันให้สามารถขับรถเข้าไปชมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วัดมะม่วงงาม
うん。
ここはวัดช้างรอบですตรงนี้นะคะก็คือส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์ Kamphaeng Phet ตรงที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือตรงที่เป็นโบราณสถานวัดช้างรอบ ไม่ใช่ช้างล้อมนะคะ ตรงนี้คือวิหารแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นองค์เจดีย์ประธาน ที่มีช้างอยู่ล้อมรอบ
ระวังนะ <laughs> น่ากลัว
มากตอนนี้เราอยู่ที่ Wat Phra Si Iriyabot นะคะ ที่ชื่อว่า Wat Phra Si Iriyabot เนี่ยคือว่าที่วัดนี้เนี่ยตรงด้านหลังของวิหารนะคะเขาจะมีมณฑปแล้วก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปอะสี่ปางในสี่ทิศเหนือใต้ตะวันออกแล้วก็ตะวันตก ก็จะมีพระพุทธรูปปางที่เป็นปางยืน ปางนอน ปางลีลา หรือว่าปางที่เดินนะคะแล้วก็ปางสายญาติหรือว่าปางนอน ที่เหลือสมบูรณ์ที่สุดคิดว่าน่าจะเป็นปางยืนอันเนี้ยค่ะ ตอนนี้กำลังไป Phitsanulok นะคะกำลังจะไปเช็คอินที่ hotel เราชื่ออะไรนะ Yodia Heritage ใช่
YodiaHeritage
แล้วก็เราอ่ะจองผ่าน Agoda แต่ว่าเราใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน ไม่รู้ว่าแอปพลิเคชันมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ
目的地は右側です。お疲れ様でした。
ถึงแล้ว
ยอเดียฮอลิเดย์โอ้ยสวยสวยมากๆเลยจ้า ทุกคนและนี่ก็คือห้องของเรา น่ารักมากเลยอะแล้วก็แบบว่า
อืม
เราจะมาแนะนำทีละส่วนนะคะ เริ่มจากอันนี้ Welcome Fruit
อืมผลไม้
ใช่ อันนี้ฟรี
อันนี้ จินเหรอไม่
ใช่ of course จริงๆของจริงๆ
เออ
แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นเตียง6ฟุตแล้วก็จะมีโซฟา
อืม
ทีวี มีโต๊ะ แล้ว
Of course music.
ก็ จะมีตู้เย็นจิ๋วๆให้หนึ่งอัน แล้วก็มีน้ำฟรี มีน้ำสิงกับมองเฟลออันนี้คือสิ่งที่เราประทับใจมาก จากุซี่ แล้วก็มีอันนี้จ้า คือมันเป็นเซตแบบน่ารักมาก แล้วก็มีอันนี้ด้วย มี Herbal Bath Herbal Shampoo Herbal Body Lotion Herbal Conditioner ไม่อันนี้ไม่ชอบจริง
กินกินสิ
ๆอันนี้ไม่ชอบ
น้อยน้อย กินได้ กินได้ เอ้ย มีของเด็ก
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ชอบเฉยๆ
อร่อยไหม
อืม